محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين ครับท่านพี่น้องผู้ที่มีเกียรติเคารพรักยิ่งทุกท่าน ท่านก็ได้รู้จากชีวประวัติอันงดงามของบรรดาศอฮาบะห์ที่เขาได้เคล้าปนอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานมนาน แล้วก็มีความผูกพันกันมากมาย แล้วก็มีความรักต่อท่านนบี มีความรักต่อการปฏิบัติสุนนะห์ของท่านนบีทุกกริยาบถ แบบไม่รีรอช้าไม่หาเหตุไม่หาผลไม่หาฮิกมัต แล้วก็ไม่แคร์สังคมนะมารู้เมื่อได้ยินก็จะถือปฏิบัติจะไม่ทิ้งสุนนะของท่านนบีเป็นเด็ดขาดในชีวประวัติของท่านบรรดาศอฮาบะห์ท่านจะได้ว่าเขาถ่ายทอดทุกกริยาบถของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายังพวกเราคำต่อคำประโยคต่อประโยค แล้วก็ดูในประวัติท่านอุสมานเป็นคอลิฟะห์ของโลกอิสลาม แล้วก็เป็นเขยของท่านนบีเมื่อครั้งหนึ่งท่านนบีมีประสงค์ที่ <coughs> จะมาประกอบพิธีอุมเราะห์โดยเฉพาะไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาสักอย่างนะมาเพื่อทำอุมเราะห์แล้วก็จะกลับ แต่บรรดากุเรชได้ห้ามท่านเอาไว้ก็เกิดมีการทำสัญญาขึ้นมาที่โฮไดเบียะห์และในขณะนั้นท่านอุสมานถูกส่งไปและท่านอุสมานเป็นทูตไปเจรจานุ่งเสื้อผ้าที่ไม่ได้เลยตาตุ่มบนหน้าแข้งเมื่อไปถึงญาติของท่านเนี่ยก็เสนอให้ท่านอุสมานว่าท่านนุ่งเสื้อนุ่งกางเกงนุ่งโต๊บของท่านเนี่ยให้เลยตาตุ่มมาหน่อย จะได้เอาอกเอาใจของคนรอบข้างเพราะสังคมที่นี่เขานุ่งกางเกงกันแบบกางเกงมอสในอดีตนะเขาลากดินกันเป็นเส้นเป็นสายแล้วก็จะดูถูกดูแคลนเหยียบย่ำมองข้ามกับคนที่นุ่งกางเกงไม่เลยตาตุ่มไม่แสดงออกถึงความยิ่งยโสไม่แสดงออกถึงความโอ้อวด ขอให้ท่านนั้น เปลี่ยนชุด นะแล้วรู้ไหมว่าอาหรับเนี่ยเขากล่าวกรอนกันเยอะแยะหมดว่าฉันนี่เป็นลูกคนนั้นตระกูลนั้นเวลาฉันเดินเนี่ยกางเกงของฉันนี่จะลากดินมาเป็นเส้นเป็นเส้น อุสมานจะได้การเจรจาของท่านจะได้เป็นผลเข้าเมืองตาเลก็เลตาตาม ผมบอกแล้วเข้าเมืองตาเลบางครั้งก็เลตามตาตามได้แต่บางครั้งก็คือไม่ได้ นะ เขาบอกว่าเอาใจเขาหน่อยแล้วกันนะ ด้วยความหวังดีเจรจาของท่านแน่นอนจะบรรลุก็จะมีการพูดกัน แล้วท่านอุสมานบอกจะให้ ฉันทิ้งสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันไม่ทิ้ง เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอุมมัตสอนพวกฉันว่ามาอัสฟะลมินัลกะบัยนิมินัลอิซาริฟะฟินนาร และคนที่นุ่งเลยตาตุ่มเนี่ยแล้วก็ลากดินเนี่ยคนเหล่านี้ก็อยู่ในนรกแล้วก็คนอัลมุสบิลุอิซาระฮูคนที่นุ่งเลยตาตุ่มเนี่ย เป็นบุคคลที่วันกิยามะฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะไม่พูดกับเขาจะไม่มองเขาจะไม่ตัสเกียจะไม่กัดเขาในวันกิยามะฮ์ ท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุก็ไม่ยอมลดลาวาศอกการเสนอ ที่จะทิ้งสุนนะของท่านนบีท่านอุสมานว่ากล่าวว่าฮาคาดาอาซิรตุซาฮิบี นี่การนุ่งแบบนี้เลยตาตุ่มเนี่ยการนุ่งไม่เลยตาตุ่มเนี่ยนุ่งบนหน้าแข้งนี่แหละคือสุนนะแบบอย่างของที่รักของฉันคือท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ แล้วก็อย่างนี้เมื่อท่านไปสู่การเจรจาก็ได้คุยกับท่านนบีมาตะวาฟเขาไม่ให้ตะวาฟแล้วบอกอันอุสมานท่านเราอนุญาตให้ท่านตะวาฟ ท่านตะวาฟท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุไม่ยอมตะวาฟทั้งที่คนไปมักกะฮ์เนี่ยทุกคนก็อยากตะวาฟนะ แล้วอีกอย่างเป็นเรื่องที่อุสมานไม่ได้เข้ามาตะวาฟนานก็อยากจะตะวาฟ แต่อุสมานไม่พลิ้วกับท่านนบีแล้วก็ไม่ล้ำหน้าท่านนบีแล้วก็ไม่ทิ้งคำสั่งสอนของไม่หักหลังท่านนบีไม่หันส้นเท้ากลับ ท่านอุสมานบอกว่าลัมอัตุฟฮัตตายะทูฟรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันจะไม่ตะวาฟเด็ดขาดตราบใดที่ท่านรอซูลไม่มานำตะวาฟ ถ้าท่านรอซูลไม่ได้ตะวาฟฉันก็ไม่ตะวาฟ เขามีความรักต่อสุนนะห์นบีเขาจริงจังกับท่านนบีเขาไม่พลิ้วต่อท่านนบีเขาไม่หักหลังต่อท่านนบีเขาไม่ล้ำหน้านบี แล้วอีกเรื่องหนึ่งท่านมากิลบินยาซาร์นะ ท่านนี่ถูกส่งไปเจรจา กับพวก ไกซัร พวกอาณาจักรในโรมันในประเทศชามนะเขาก็คุยกันไปก็เชิญอาหารก็ปูผ้า ให้นั่งกินอาหารเครื่องดื่มก็ได้ปูผ้า ท่านก็มีอาหารชิ้นหนึ่งคำหนึ่งมันหล่นลงไปท่านก็หยิบขึ้นมาเช็ด หยิบขึ้นมาจะกำลังจะเอื้อมมือไปเช็ดและในสายตารอบข้างนี่มองกันเป็นมันเลย มองสะกิดมึงสะกิดกูสะกิดฉันสะกิดเธอกันแล้วก็ยักคิ้วลิ้วตากัน ว่าอย่าให้เขากระทำเช่นนั้นคืออย่าเอื้อมมือไปหยิบอาหารที่มันหล่นบนผ้าที่มันสะอาดนะ เดี๋ยวก็จะโดนกล่าวหาพวกท่านในการแกนอาหารพวกท่านนี่ที่นี่มีอาหารเยอะแยะนะมากมายกินทิ้งกินขว้างกันได้ไม่ต้องเก็บมาถึงมันสะอาดก็ไม่ต้องหยิบมาเป็นเสียมารยาท เดี๋ยวจะโดนกล่าวหาเสียมารยาทนะ แต่สุดท้ายก็มองกันพยายามที่ใช้สายตาบีบไม่ให้ท่านหยิบมา แต่สุดท้ายก็มีคนมากระซิบที่หูท่านว่า ท่านอย่าเอื้อมมือไปหยิบอาหารที่มันหล่นเลยเดี๋ยวคนเขาจะดูถูก นะ ท่าน มะกิลบินยะซาร์เนี่ยท่านไม่ยอมทิ้งสุนัขของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอเรื่องอาหารที่มันหล่นท่านนบีสอนว่าอิซาซะกะตัตลุกมะตุอะฮัดิกุม ฟัลยุมิตอันฮัลอาซา เมื่ออาหารผู้หนึ่งผู้ใดของก้อนคำหรืออาหารนี่มันหล่น ก็จงหยิบมันมาแล้วก็จงเช็ดจงถูจงล้างไอ้สิ่งสกปรกนั้นออกไปวัลยะกุลฮาแล้วก็จงกินมัน วะลายะดะฮาลิลชัยฏอนก็คืออย่าปล่อยให้มันเป็นอาหารอนุชาของชัยฏอนนะ ก็คือเมื่ออาหารหล่นเนี่ยเราก็หยิบเทหล่นหยิบมาเช็ดมาล้างมาถูยังไงก็เอามาเก็บไม่กินทิ้งกินขว้างเราต้องคำนึงคนที่ขาดอาหารด้วยแล้วก็ไม่โอหังไม่ตะกบรด้วยนะ หล่นมาก็หยิบแล้วก็ถ้ากินไม่ได้ก็หยิบมาไปวางให้พวกแมวพวกสัตว์อะไรกินนะ และพอท่านนบีบอกอาหารของเราเนี่ยคือให้เรานี่เช็ด ปาดกับนิ้วบนถ้วยนะแล้วก็ พอท่านนบีว่าอาหารคำไหนชิ้นไหนไม่รู้อันไหนที่อัลลอฮ์จะวางบารักัตที่มันจะเป็นประโยชน์กับเรา เขาก็ไม่ยอมเขาก็หยิบเอื้อมมือไปหยิบเขาไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์สังคมโลกข้างสิ่งที่เขาแคร์นั่นคือสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาก็บอกว่าอินนีลัมอะกุนลิอัดอะ มาซะมิตุมินรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิฮาซิลอาจิม ฉันสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันไม่สามารถทิ้งสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาใจคนเหล่านี้ได้ เพราะทุกคนในหมู่ซอฮาบะห์เนี่ยเขามั่นใจว่าแบบฉบับรอซูลนั่นแหละคือความสำเร็จแบบฉบับรอซูลนั่นแหละคือความที่อัลลอฮ์จะปลื้มเพราะอัลลอฮ์ก็สั่งให้ตามรอซูลทุกกริยาบถไม่ใช่ตามแค่ละหมาดอย่างเดียว เขาไม่ใส่ใจว่า ใครจะโกรธใครจะเสียใจแต่สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามรอซูลให้ได้ในบ้านของพวกเขา ในสังคมกับพวกเขาในเพื่อนฝูงเขาในเพื่อนฝูงของพวกเขาในมัสยิดของเขาในที่ประชุมของเขา ซุนนะห์คือแนวปฏิบัติซุนนะห์คือเป็นวิถีชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์ทุกท่าน ไม่มีซอฮาบะห์คนไหนที่ถูกกล่าวว่านี่ทำบิดอะห์ หรือว่านี่ทิ้งซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในสงครามในสัญญา ฮุดัยบียะห์เนี่ยมีหัวหน้าเผ่ามุชริกคนหนึ่งชื่อว่าอุรวะห์บินมัสอูด อุสบะห์บินมัสอูดนี่ถูกส่งมาให้เจรจาแล้วก็พูดไปแล้วก็จับเข่าของท่านนบีแล้วก็พูดคือการจับเข่าเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมของคนอาหรับ คือเป็นการวอนเป็นการขอร้องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นธรรมเนียมของคนประธานในปัจจุบันด้วยพูดไปก็จับขอร้อง ก็ไม่ได้ดูถูกไม่ได้ว่าจะเหยียดหยามนบีอะไรก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการเหยียดหยามนะ แต่ว่าเป็นการขอร้องแต่ว่าจับเข่าหลานของเขาที่ชื่อว่ามุฆอยเราะห์บินชุอบะห์นะ มุฆอยเราะห์บินชุอบะห์นี่เขาได้เตือนน้าของเขาว่าให้มือของเขาเนี่ยห่างไกลจากท่านรอซูลอย่าได้จับท่านรอซูลบ่อยๆนะอย่าให้มือของท่านของเจ้านี่สัมผัสท่านรอซูลบ่อยๆนะและพี่น้องบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็ถือดาบกันอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ยอมแต่อุรวะห์เนี่ยก็เอามือออกแต่อุรวะห์เมื่อเสร็จเจรจาก็กลับมายังหัวหน้าเผ่ากุเรชที่มักกะฮ์ แล้วมาบอกกับพวกเขาตอนแรกก็บอกกับท่านนบีว่าท่านนบีท่านหยุดเจรจากับเราเถอะคนเหล่านี้ซอฮาบะห์เนี่ยเขามาจากถิ่นฐานแผ่นดินหลายจุดหลายที่หลายตระกูลเดี๋ยวพอมีปัญหาขึ้นมาจริงๆคนเหล่านี้เขาจะทิ้งเจ้าแล้วก็เจ้าจะอยู่คนเดียว นะพี่น้องเขาเข้าใจผิดซอฮาบะห์ไม่เคยทิ้งนบีเคียงไหล่เคียงบ่ากับท่านนบีทุกเรื่อง นะไม่เคยที่จะปฏิเสธคำสั่งของท่านซุนนะห์ของท่านนบีไม่เคยเขาไม่เคยปฏิเสธแล้วบอกว่าโอ้บรรดาหัวหน้าเผ่ากุเรชทั้งหลายฉันเที่ยวมาหลายอาณาจักรหลายประเทศหลายแผ่นดินพบกับคนผู้ใหญ่ผู้โตในสังคมพบกับนักเลงพบกับเจ้าพ่อ พบกับคนมาหลายระดับแล้วแต่ฉันขอสาบานเลยว่าฉันไม่เคยเห็น บุคคลที่รักนบีไปมากกว่าซอฮาบะห์ แม้กระทั่งลูกน้อยๆเพราะไม่เคยเห็นเลยว่าคนที่เหมือนซอฮาบะห์ที่รักนบีเหมือนซอฮาบะห์นี่ฉันไม่เคยเห็นนะเพราะเขารักปฏิบัติในสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเขาคือคนที่รักษาสุนนะรอซูลนี่มาถึงเรา เขาอยู่กับนบีนบีสอนเขาขัดเกลาเขาต่อเนื่องการรายงานมาถึงเราแบบนบีถ้าจะเอาแบบนบีจริงๆก็ต้องเอาแบบที่ซอฮาบะห์รายงานมา แล้วก็อย่างศาสนาอิสลามทั้งหมดนี่คือการยึดแบบสุนนะของท่านนบีที่รายงานมาจากบรรดาซอฮาบะห์เท่านั้นนะ และอุมมัตเนี่ยที่เป็นมุสลิมเนี่ยอุมมัตที่ไม่เป็นมุสลิมก็ไม่ต้องพูดถึงอุมมัตที่เป็นประชาชาติที่เป็นมุสลิมจำเป็นที่เขาจะต้องยึดแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกวาระโอกาสนะ และทางนำของเราเนี่ยคือทางนำฮิดายะห์เนี่ยก็นี่ไงอยู่บนแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการที่ละทิ้งสุนนะห์ของท่านรอซูลนั้นท่านนบีได้กล่าวว่าฟะมันรอกิบะอันซุนนะตีฟะลัยซะมินนีคนที่ทิ้งสุนนะห์ของฉันนี่ก็ไม่ใช่เป็นอุมมัตไม่ใช่เป็นพวกฉันไม่ใช่เป็นประชาชาติของฉัน